สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันใหม่นะครับหลังจากผลสลากกินแบ่งรัฐบาลออกไปนะครับใน ของเมื่อวานนะครับ ก็เป็นที่ทราบผลกันไปนะครับกับผลรางวัลที่ออกในงวดวันที่1ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาตามกันต่อนะครับกับสูตรที่เข้านะครับ คลิปแรกนี้ก็จะเป็น2สูตรเทียบชนหลัก10ล่างนะครับที่เข้ามาทั้ง2สูตรนะครับเข้ามาที่ตัวชนนะครับ ก็คือ2สูตรนี้นะครับของงวดที่แล้วลงเทียบชนไว้ชนกันที่เลข6กับเลข9นะครับ รางวัลที่ออก61นะครับหลัก10ล่างนะครับเลข6เข้ามา แต่ก่อนอื่นนะครับก็มาตรวจการบ้านกันก่อนนะครับ จะเข้าจะหลุดก็มาดูก่อนนะครับในชุดสรุปนะครับ ผิดก็ว่าผิดนะครับถูกก็ว่าถูกนะครับผมจะยึดเอาตามที่ผมสรุปนะครับ เข้าหรือหลุดนะครับจะยึดตาม ชุดสรุปนะครับจะไม่ไปยึดตามสูตรนะครับเพราะว่า สูตรที่ลงก็มีหลายสูตรมันก็จะมีทั้งสูตรที่เข้าและก็สูตรที่หลุดนะครับ ก็จะยึดตามที่สรุปนะครับสรุปเข้าก็ว่าเข้าสรุปผิดก็ว่าผิดนะครับ อันนี้จะเป็นชุดสรุปล่างนะครับ ของงวดวันที่1นะครับ ที่เลือกมาให้หลัก10 0368นะครับหลักหน่วย 0137 ผลรางวัลที่ออก61นะครับ หลัก10นะครับเข้ามานะครับเลข6เป็นตัวเด่นด้วยนะครับให้เด่นที่6กับ0ปักหลัก10นะครับก็เข้ามาที่หลัก10นะครับตามสูตรนะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับก็เข้ามาที่เลข1นะครับ ตัวเด่นเลข6นะครับเข้ามา จับคู่ชุดให้16คู่ชุดในชุดเต็มก็61นะครับเข้ามา แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับที่ คัดเด่นตามแต้มรวมหลุดนะครับ ก็เลยไม่มีคู่61นะครับแต่ถ้าใคร จับตามตัวเด่นนะครับแถวเลข6นะครับก็จะมี60 61 63 67นะครับ4คู่ก็จะโชคดีไปนะครับ แต่ถ้ายึดตาม แต้มรวมก็พลาดไปนะครับงวดนี้ งวดหน้าก็คิดว่าอาจจะไม่ใช้นะครับแต้มรวมนะครับจะพิจารณาจากตัวเด่นดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ถ้า แต้มรวมไม่หลุดแล้วก็จะมีคู่61แต่ว่าถ้าคัดตามตัวเด่นนะครับ เพราะว่าให้เด่นที่เลข6กับเลข0นะครับเข้ามานะครับแถวเลข6เข้ามาตรงๆนะครับอันนี้คือชุดสรุปล่างนะครับ สูตรนะครับสูตรที่เข้า หลัก10หลักหน่วยที่ลงไว้ก็หลักละ6สูตรนะครับ หลัก10ก็มี5สูตรนะครับที่ได้เลข6นะครับ สูตรนี้ลงเทียบชนไว้ชนกันที่เลข0นะครับสูตรแรกนี้ผิดนะครับ สูตรนี้เข้ามาที่เลข6นะครับ แล้วก็2สูตรนี้เข้ามาที่ตัวชนนะครับ ชนกันที่6กับ9นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เรามาตาม2สูตรนี้ก่อนนะครับ แล้วก็2สูตรนี้ชนกันที่5กับ6นะครับก็เข้ามาตัวชนเหมือนกัน เลข6นะครับ จริงๆสูตรที่ได้เลข6นี่ยังเหลืออีกนะครับมีอยู่8สูตรนะครับทั้งหมดหลัก10นะครับที่ได้เลข6แต่ที่ลงนี้มีอยู่ที่ลงนี้6สูตร มีเลข6อยู่5สูตรนะครับก็ มองว่าเด่นนะครับตามสูตรแล้วก็เด่นนะครับก็เข้ามานะครับหลัก10ที่เลือกมา ส่วนหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยสูตรที่ได้เลข1นะครับ2สูตรแรกนะครับเข้ามาตัวชน สูตรนี้ชนกัน701นะครับเข้ามาที่เลข1ส่วนสูตรนี้2สูตรนี้หลุดนะครับ2สูตรนี้เข้ามาสูตรเดียวนะครับหลักหน่วยเข้ามา3สูตร เลข1นะครับแต่สูตรที่มีนะครับสูตรที่เหลือที่ได้เลข1นะครับ ของงวดที่แล้วนี่มีอยู่5สูตรนะครับ มีสูตรที่เหลือที่ไม่ได้ลง2สูตร อันนี้เป็นชุดสรุปล่างนะครับ ก็เข้ามาที่ ชุดเต็มนะครับแล้วก็ตัวเด่นที่ให้นะครับ ส่วนสรุปบนนะครับเรามาดูสรุปบน สรุปบนนี้หลุดนะครับ หลักร้อย1 2 4นะครับเข้ามาที่เลข8นะครับโทษทีผลรางวัลที่ออกคือเลข8นะครับหลุดนะครับเลือกมา1 2 4นะครับ หลัก10ก็หลุดนะครับ ออก4 3นะครับแต่สลับกันนะครับ เลขบนก็ไปออกสลับนะครับ จับคู่ชุดให้ก็ มีใกล้เคียงที่3 4นะครับอันนี้ก็ถือว่าผิดนะครับ ถือว่าผิดนะครับ3 4 4 3นะครับเพราะว่า มันออกสลับนะครับ ก็ถือว่าผิดนะครับชุดสรุปบนนะครับ หลักร้อยก็ ชุด3ตัวนี้ก็หลุดนะครับ เรามาดูสูตรนะครับสูตรที่เข้านะครับในเลขบน หลักร้อย เลข8สูตรนี้เข้ามานะครับจริงๆสูตรหลักร้อยมีอยู่4สูตรที่ได้เลข8นี่มีอยู่3สูตรนะครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันในงวดใหม่นะครับหลัก10ที่ได้เลข4นะครับที่ลง มีอยู่สูตรเดียวนะครับ หลักหน่วย นะครับที่ ได้เลข3 มี1สูตรนะครับ2สูตรนะครับ ที่ลงนะครับ หลักสิบนี้ที่เหลือที่ไม่ได้ลงนี่เลข4มีอยู่3สูตรนะครับที่ลงมี1สูตร หลักหน่วยเลข3สูตรที่เหลือนี่มีอยู่ ทั้งหมดมีอยู่5สูตรนะครับสูตรที่เหลือมีอยู่2สูตรแต่ว่าก็มองว่า เด่นสู้ตัวอื่นไม่ได้นะครับก็เลยเลือกมาตามนี้ก็หลุดนะครับชุดสรุปบนนะครับ อันนี้คือชุดสรุปก็มาทบทวนกันก่อนนะครับจะเข้าจะหลุดเราก็มาดูก่อนผลงานที่ สรุปไว้ให้เป็นยังไงในงวดที่ผ่านมานะครับสรุปเข้าก็ว่าเข้าสรุปผิดก็คือผิดเพราะว่าจะยึดตาม ที่สรุปนะครับยึดตาม ชุดสรุปนะครับไม่ไปยึดเอาตามสูตรนะครับ เพราะว่าสูตรมันก็มีทั้งสูตรที่เข้าและสูตรที่หลุดนะครับ เดี๋ยวเรามาตาม2สูตรเทียบชนหลักสิบล่างนะครับ2สูตรนี้ก่อนนะครับงวดนี้ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังอนาคตก็ต้องลุ้นว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่2สูตรนี้นะครับชนกันที่6กับ9นะครับรางวัลที่ออก6 1ตัวชนเข้ามานะครับเลข6หลัก10สถิติของสูตรก็ เข้ามางวดแรกจากงวดที่ออก2 1นะครับ เข้ามาก็2 4 6 8 10นะครับ10งวดติด ของงวดนี้นะครับเรามาดูของงวดนี้ สูตรที่1นะครับ ของงวดที่แล้วนะครับสูตรนี้กับรางวัลที่ออก6 1เลข6เข้ามา ของงวดนี้นะครับเรามาดูของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักสิบล่างนะครับแล้วก็มาบวกด้วยหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2 2ครั้งแล้วก็หลักสิบเลขท้ายครั้งที่2นะครับ หลักสิบล่างนะครับเลข6หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2นะครับเลข5 3ตัวหน้า3ตัวท้ายนี่ให้ดูตาม ถ่ายทอดสดนะครับ หลัก10เลขท้ายครั้งที่2นะครับก็คือเลข5 10ล่างนะครับ เลขหน้าครั้งที่2 2ครั้งแล้วก็หลัก10ของเลขท้ายครั้งที่2 6บวก5เป็น11 11บวก5เป็น16 16บวก5เป็น21นะครับได้เลข1สูตรนี้เพิ่มไปทีละ1แต้มนะครับก็จะเป็น2 3 4 5นะครับ5ตัวนะครับ16ธันวาคมนะครับ67นะครับงวดต่อไป จะไปต่อหรือไม่นะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ เรามาดูสูตรที่2นะครับ สถิติจากงวดเดียวกันนะครับ2สูตรนี้ ของงวดที่ผ่านมา61เลข6นะครับเข้ามา ของงวดนี้ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักหน่วยบนบวกกัน2ครั้งแล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยล่าง แล้วก็หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่1นะครับ หลัก หน่วยบนนะครับเลข3หน่วยล่างเลข1หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่1นะครับเลข8 3บวก3เป็น6 6บวก1เป็น7 7บวก8เป็น15ได้เลข5เพิ่มไปทีละ3แต้มนะครับสูตรนี้ก็จะเป็น5 8 1 4 7ทั้งหมด5ตัวนะครับ16ธันวาคมนะครับ67นะครับจะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับ ท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ในงวดนี้ ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับระหว่าง2สูตร ตัวที่ชนนะครับ เลข5 เลข8ไม่มี มีเลข1มีเลข4เลข7ไม่มีนะครับชนกันอยู่3ตัวนะครับงวดนี้1 4 5ชนกันที่1 4แล้วก็5นะครับ16ธันวาคม67นะครับจะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับ ในตำแหน่งของหลักสิบล่างนะครับท่านผู้ชมก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับว่า มันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้นะครับ แต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปกันผ่านนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ1 4 5นี้นะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันยังไม่ชี้นะครับว่าตัวไหนน่าจะเป็นตัวเด่นเพราะว่า สูตรที่เหลือนะครับรอดูภาพรวมสูตรที่เหลืออีกทีหนึ่ง สูตรที่ได้เลข6นะครับงวดที่ผ่านมานะครับมีอยู่8สูตรนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8สูตร2สูตรนี้ที่ไม่ได้ลงก็ชนกันที่เลข6ตัวเดียวนะครับสูตรที่ลงนะครับอันนี้ก็เข้ามาตัวชน5กับ6รอดูใน คลิปต่อไปนะครับ ของวันนี้ก็คือ2สูตรนี้นะครับ ชนกันที่3ตัว1 4 5ส่วนจะเป็นตัวไหนที่น่าสนใจตัวเด่นก็เดี๋ยวดูภาพรวมก่อนแล้วกันนะครับค่อยชี้ค่อยว่ากันนะครับ เพราะว่า ทั้งหมดที่ได้เลข6 8สูตรเดี๋ยวเรามาดูทีหนึ่งว่าทั้ง8สูตรมีตัวไหนที่ชนกันเยอะที่สุดเดี๋ยวค่อยมาชี้กันอีกทีหนึ่งนะครับว่าน่าจะเป็นตัวไหนนะครับแต่ถ้าเบื้องต้นถ้าใครชอบตัวไหนก็ลองดูนะครับ จะมาไหมจะไปต่อหรือไม่นะครับทั้ง2สูตรนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ